เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ สิงหาคมนี้นะคะ การทำนายมีทั้งหมด สาม part คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp อยู่ใต้ description box นะคะ โอเค เริ่มกันที่ part คนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักคนโสด ขอดูสถานการณ์ความรักคนโสดหน่อยค่ะ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะ สิงหาคม เก้า ดาบ แปด ไม้เท้า ไนท์เหรียญ แฮงแมน แล้วก็สามเหรียญ คนโสด เศร้านะช่วงนี้ ช่วงต้นไตรมาสนะ สิบเอ็ด สิบสอง ค่อนข้างเศร้าแล้วก็หนักหน่วงใจ คนเก่าๆ ใครบางคนในอดีตหรือคุณยังแบกรับความเจ็บปวด แบกรับความรู้สึกบางอย่างที่ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาทิ้งเอาไว้ให้ บางคนเขาทิ้งหนี้สินนะคะ ทิ้งความวิตกกังวล ทิ้งบางคนในลักษณะของ เอ่อ บุตรหลานเอาไว้นะคะ ภาระบางอย่างให้คุณต้องดูแลต่อ ให้คุณต้องรับผิดชอบต่อ หนักหน่วงใจพอสมควร พยายามหาทางออก ตัวคุณพยายามหาทางออก พยายามที่จะอยากจะเอาตัวเองออกมาให้หลุดพ้นจากช่วงเวลาที่มันเสียใจอ่ะ คุณอยาก move on คุณอยากจะ move on คุณอยากจะไปต่อให้ได้นะคะ มีโอกาสนะคะที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาให้ได้พบปะ ให้ได้พูดคุย ตอนแรกเหมือนคุณอาจจะไม่ได้สนใจคนคนนี้นะ คุณจะเฉยๆ ไม่ค่อยได้สนใจ อาจจะไม่ใช่สเปค หรือ คุณรู้สึกว่าคุณกลัวหนีเสือปะจระเข้ด้วยแหละ อืม แต่พอเขาแสดงท่าทีอันเป็นมิตรไมตรี หรือเป็นท่าทีที่ดี คุณก็เลือกที่จะเปิดใจนะคะ ในการพูดคุยอาจจะเริ่มจากความเป็นเพื่อนไปก่อน อะไรอย่างเงี้ย อืม ไม่เร่งรีบนะคะ ในฝั่งคุณ สุดท้ายก็เปิดนะ สุดท้ายก็เปิด ทีนี้คนที่เข้ามานะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้าง เด็กถือถ้วย คิงเหรียญ Empress หนึ่งดาบ แล้วก็ Page of Swords นะคะ ในที่นี้ตัวเขานะ ธาตุไฟ อ่า ธาตุ ธาตุดินเด่นมากนะ ธาตุดินเด่นมาก ดินน้ำ แล้วก็ดาบ อ่า ลมนะคะ มังกรพฤษภหรือการมีนกรกฎหรือพิจิก กุมภ์เมถุนหรือตุลที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นี่คือความเด่นของเขา คนคนนี้เป็นคนที่ดูนิ่ง เป็นคนที่สุขุมนะคะ ดูเป็นคนที่ค่อนข้างสุขุมนุ่มลึก มีความมั่นคงใน ในความรู้สึกเชิงความรัก ไม่ ไม่ได้มาเล่นๆ คือเขา เขาไม่ใช่คนที่ตาม ตามหน้าไพ่ของเขาดูไม่ใช่คนเจ้าชู้ เป็นคนจริงจังกับชีวิตนะคะ เป็นคนค่อนข้างจริงจัง อาจจะเป็นฟีลสายเปย์นะคะคนนี้ เด่นมาก สายเปย์ สายเปย์เลย แต่เปย์แบบมีเหตุมีผลนะ ไม่ใช่แบบเปย์ไปเรื่อย ไปเชื่อย ไปอะไรใดๆ เป็นสาย support แล้วกัน เป็น supporter เป็นสาย support นะคะ เขาก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่เจออะ มันเหมือนเจอกันผ่านตัวกลางนะคะ เป็นผ่านผู้ใหญ่ อะไรอย่างเงี้ย เป็นผ่านผู้ใหญ่หรือผ่านเพื่อนที่เป็นรุ่นพี่นะคะ เพื่อนที่อายุเยอะกว่า ค่อนข้างเด่น คนนี้จะเข้ามา อืม เขาก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนะเนี่ย เขาก็รู้สึกได้นะคะว่าคุณน่ะจะไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ แต่เขาก็ เขาก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาหรือเรื่องใหญ่นะ เขาก็รู้สึกว่าโอเค เข้าใจใน ในสิ่งที่คุณเจอมาหรือเข้าใจ พยายามทำความเข้าใจใน ในสถานการณ์บริบทที่คุณ ที่คุณเป็นอยู่ อืม นะคะ ค่อนข้างมีความเป็นผู้ใหญ่มากคนคนนี้นะคะ จาก จากตัวตนของเขานะ ตัวตนความคิด mindset ต่างๆ ในเรื่องราวความรักของคนคนนี้ โสด ที่สำคัญโสด ขอไพ่สำรับนี้บอก สาม ใบให้กับคนโสดหน่อยนะคะ ขยาย สาม ใบคนโสดธาตุไฟ อืม เขาทิ้งภาระบางอย่างไว้ให้กับคุณ แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คนคนนี้จะเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรที่ดี คนคนนี้เขาจะแสดงออกทางความรักให้คุณได้เห็นนะคะ มันไม่ใช่เป็นฟีลโจ่งครึ่มนะ โจ่งครึ่มก็คือรุกขนาดนั้นไม่ใช่ แต่เป็นการแสดงออกที่ค่อนข้างมีความอ่อนโยนนะคะ คุณจะได้เจอกับคนที่อ่อนโยน คนที่จะดึงช่วงเวลาที่คุณทุกข์อะค่ะ ดึงให้คุณหลุดออกมาจากช่วงเวลาที่คุณทุกข์ จะเป็นคนที่เข้ามาปลอบประโลมใจ ปลอบประโลมใจเยียวยาความรู้สึกของคุณนะคะ แล้วเหมือนกับว่าคุณกับเขาน่าจะได้มีกิจกรรมอะไรทำร่วมกัน อาจจะมีเป็นคนที่ชอบอะไรคล้ายๆกัน ชอบอ่านหนังสือเหมือนกัน ชอบดูหนังคล้ายๆกัน หรือว่าชอบเล่นเกม อาจจะชวนกันทำอะไรที่มันสร้างสรรค์นะคะ ที่มันสร้างสรรค์แล้วก็ดึงคุณออกมาจากความรู้สึกที่มันทุกข์ตรมตรงนั้นนะคะ อืม ต่อไปค่ะ เขาคิดและ อ่า รู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะ เขามองคุณยังไง คิดรู้สึกยังไงกับคุณนะ แปดเหรียญ โอ้โห เลิศเยอะ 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 โอเค เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนจริงจังกับชีวิต เป็นคนชัดเจน คุณก็ไม่ใช่คนที่แบบดูเจ้าชู้ในสายตาเขา คุณไม่ได้เป็นคนที่ดูลันลาน่ะ คุณเป็นคนจริงจังและหาความมั่นคงให้กับตัวเอง แล้วความจริงจังเกี่ยวกับตัวคุณเนี่ยแหละ ความจริงจังของคุณเนี่ย มัน มันทำให้เขารู้สึกถึง คือคุณมีเสน่ห์โดยที่คุณไม่ต้องแต่งเติมอะไรเยอะก็ได้อะ คุณไม่ต้องพยายามแต่งหน้าทาสี หรือแต่งตัวอะไรเยอะ คุณก็ดูมีเสน่ห์ด้วย ด้วยความเป็นตัวตนของตัวคุณเอง อืม แต่พอเขาได้รับรู้เรื่องราวของคุณ เขาก็ช็อกเหมือนกันนะ เขาแอบแบบช็อก แอบจึ้ง รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่สตรองมากๆ เป็นคนที่เก่ง ที่ผ่านช่วงเวลา ยากๆเหล่านั้นมาได้อะไรเงี้ย เขาค่อนข้างเคารพในความเป็นตัวคุณพอสมควรเลย แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่มีเสน่ห์ ด้วยนะคะ อืม แต่บางทีเขาก็แอบรู้สึกว่าคุณก็มีความหยิ่งเล็กๆนะ นิดหนึ่งนะคะ นิดหนึ่ง ตัวคุณคิดว่ารู้สึกอย่างไรกับเขาบ้างคะ Justice Chariot คุณมองว่าเขาดูเป็นคนที่มีความคิดกว้างไกล เป็นความคิด เป็นคนที่ดูมีความคิดกว้างไกล หน้าที่การงานมีความมั่นคง แล้วก็หน้าที่การงานน่าจะแบบ ค่อนข้างมีตำแหน่งที่โอเค ดีอยู่ ดีเลยแหละ ดีเลยนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ก็มีความเข้าอกเข้าใจคุณน่ะ อืม มีความเข้าอกเข้าใจคุณ นะคะ คุณก็แอบคิดว่าถ้าคุณปล่อยคนคนนี้ไปเนี่ย คุณอาจจะเสียดายเขานะ คุณก็เลยเลือกที่จะ เปิดใจนะคะ พูดคุย หรือเปิดรับเขาเข้ามา ในเชิงของมิตรภาพ หรือมิตรไมตรีที่ดีก่อน คุณยังไม่อยากจะแบบ รวดเร็วเกินไปที่จะ จีบกันเลย เดทกันเลย อะไรอย่างนั้นนะคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป อืม นะคะ โอเค ทีนี้บทสรุป และไพ่แนะนำ อยากจะบอกอะไรกับคนโสดบ้างคะ บทสรุปและไพ่แนะนำ อุ๊ย คนคนนี้มีความรู้สึกที่มีความมั่นคง มีความซื่อสัตย์ แล้วก็เป็นคนที่ชัดเจน เป็นคนจริงจัง เป็นคนชัดเจน เป็นคนแฟร์อะ เป็นคนแฟร์นะคะ Healing เขาจะเข้ามาเยียวยา บาดแผล ความรู้สึกของคุณไพ่ balance ขึ้นมาหมดเลยนะ ทั้ง Temperance นะคะ ไพ่ใบนี้ สองดาบ ไพ่ balance แล้วก็สองจิตสองใจ เอาไงดีไปต่อดีไหมไปต่อเพราะแค่นี้คือพูดง่ายๆว่าคุณอาจจะเปิดรับเขาเข้ามาในเชิงของมิตรไมตรีแต่จะเดทต่อไหมจะเดทเป็น feel จีบกันไหมคุณก็ยังไม่แน่ใจเพราะคุณก็เริ่มรู้สึกว่าคือเขาก็เป็น เป็นคนที่ดูน่าสนใจแหละแต่คุณรู้สึกว่าถ้าคุณยังไม่หายดีอ่ะคุณก็ไม่กล้าที่จะเปิดเปิดรับใครเข้ามาคุณก็กลัวว่าจะไปทำให้คนคนนั้นเสียใจคุณเลยอยาก make sure กับตัวเองก่อนว่า ทุกอย่าง คุณจะ คุณจะสามารถเยียวยาตัวเองแบบ หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ เออ แล้วคุณถึงจะ ให้โอกาสในเรื่องของการจีบ โห this could be the one คนที่ใช่ คนที่ใช่ คนที่รอ อยากจะจีบนะคนคนนั้น แต่เขาก็รู้สึกว่ามันก็ยังคงจีบอะไรไม่ได้มาก เพราะเขาก็อยากที่จะให้สเปซของคุณ แล้วก็อยากจะให้เกียรติ ความแบบ อยากให้เกียรติคุณน่ะ ไว้คุณพร้อมคุณโอเค ก็ว่ากันอีกทีอะไรเงี้ย แต่ก็ยังยังมีการ take action เรื่อยๆนะ ไม่ได้หายไปไหน นะคะ เป็น เป็นความสัมพันธ์ที่อบอุ่น อบอุ่น อุ่นใจเลยทีเดียวนะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณค่ะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณนะคะ แปดเหรียญ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แปดเหรียญ แปดไม้ พ่อบุญทุ่ม Wheel of Fortune The Moon ทุ่มให้ถูกคนนะ Judgment ทุ่มให้ถูกคน รู้สึกว่าช่วงนี้คุณอยากจะตั้งตั้งใจอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์ อยากจะขับเคลื่อน อยากจะให้ความสัมพันธ์อยาก เอ้ย อยากจะวางแผนนู่นนั่นนี่ก็ได้นะ วางแผนในการ เราจะเดทกันที่ไหน เราจะไปเที่ยวกันที่ไหน เราจะทำอะไรอย่างไรกันบ้างในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย จะเป็นลักษณะของการ manage จัดการ อยากจะ take action นะคะ แต่ในหลาย ๆ อย่างที่คุณพยายาม take action คุณคิดเยอะมาก ๆ คุณแบกในหลาย ๆ ความรู้สึกของ ของความกลัว ไปด้วยอะค่ะ ในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ในความสัมพันธ์ อืม แต่กลายเป็นว่าบางคนนะ บางคู่นะอาจจะไม่ตรงกับคุณทุกคนนะคะ อาจจะตรงแค่บางคน แล้วก็บางคนไม่ตรง ไม่ต้องเก็บไป เก็บไปเครียด เก็บไปวิตกกังวลนะ อืม นอกจากหน้าไพ่เนี่ย คุณอาจจะทุ่มเทหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเหมือนหลาย ๆ อย่าง มันเริ่มมีความปรับเปลี่ยนแปลงนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้จากการกระทำนี้มันอาจจะไม่เป็นดั่ง ดั่งที่คุณคาดหวังไว้ทั้งหมด อืม มันมีอะไรที่ ที่คุณจะได้รู้ในช่วงของปลายไตรมาสสักวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ คุณจะได้รับรู้อะไรบางอย่าง ความจริงบางอย่าง ตรงนั้น นะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะมาขยายเราขอดูฝั่งเขาก่อนนะคะ คนคุยคนนี้ สถานการณ์ความรักฝั่งเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ห้าดาบ สามถ้วย สามถ้วย สามไม้ เก้าถ้วย ควีนดาบ โอเค ช่วงเวลานี้ของเขานะคะ ช่วงเวลาต้นไตรมาสเนี่ย เหมือนเขาจะมีความห่างห่างเหินเหิน ห่างเหินกับใครสักคน คือต้องบอกก่อนว่าหน้าไพ่ของเขาเนี่ยน่าจะมีลักษณะของตัวเลือก มี ช้อยส์ นะคะ มี ช้อยส์ มีตัวเลือกเข้ามา คือคุยมากกว่าหนึ่งคน อืม คุยมากกว่าหนึ่งคน แต่ก็ยังไม่เลือก ว่าจะเลือกคนไหนหรือสนใจคนไหนเป็นพิเศษ ช่วงเนี้ย ช่วงที่คุณขับเคลื่อนเนี่ย เหมือนเขาจะปลีกตัวออกมา เป็นช่วงเวลาที่เขากำลังตื่นเต้นอยู่กับ ช้อยส์ ที่เข้ามานะคะ เขาเริ่มไม่ได้โฟกัสในสิ่งที่คุณพยายามตั้งใจ พยายามแพลน พยายามนู่นนั่นนี่ ให้กับความสัมพันธ์หรือตัวเขามากเท่าไหร่นัก อืม คนคนนี้นะธาตุลมเด่นมากเลยนะคะ กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ แอบออกแนวแบบไม่ยอมใครเท่าไหร่นะฝั่งเขาอะค่ะ คือใครจะมาควบคุมชีวิตจะมาอะไรไม่ได้ เขาจะเป็นคนที่ เอ่อ มีจุดยืนชัดเจนอะ แข็งๆนิดนึงนะคะ แข็งๆนิดนึงแล้ว ทุกคนต้องอยู่ภายใต้เขา ต้องยอมเขามากกว่าที่เขาจะยอม ยอมใครๆ ทีนี้ขอดูความจริงที่คุณจะได้รู้หน่อย ว่ามันคืออะไร คุณจะได้รู้ได้เห็นอะไร สิ่งที่คุณกลัว สิ่งที่คุณกังวล เจ็ดดาบ คุณน่าจะได้เห็นหรือเอ๊ะ มีการสังเกตเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เกี่ยวข้องกับบุคคลที่สาม เห็นไหม เห็นหน้านี่ไหม นี่คือคุณ นี่คือเขากับ ช้อยส์ เหล่านั้นนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณกลัวมากๆ แต่คุณ มันเหมือนบางอย่างที่ทำให้คุณจะต้องได้รับรู้ตรงนี้ของเขา ย้ำอีกที ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นการอ่านแบบ general ดวงโดยรวม ฉะนั้นไม่ต้องเก็บไปเครียดอะไรดีๆก็รับไปอะไรที่ไม่ถูกใจ ไม่โอเคก็ไม่ต้องรับใหม่นะคะ ขอดูสามใบสำหรับไพ่สำหรับนี้ที่จะบอกคุณ อ่า ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหน่อยค่ะ อืม โอเค สิ่งที่ไม่ใช่ วันหนึ่งมันก็ต้องเดินทางออกไปอยู่ที่จะช้าจะเร็ว ออกไปวันนี้ พรุ่งนี้ ยังไงก็ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อะค่ะ อาจจะมีช่วงเวลาที่เสียใจ แต่คุณก็ไม่ได้เสียใจคนเดียวนะคะ คุณจะมีคนข้างๆคุณนะคะ เพื่อนๆของคุณนะ ที่จะคอย support คอยให้กำลังใจ คอยปลอบใจคุณนะคะ มันเป็น มันเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นและขอให้มองในจุดดีเสมอในข้อเสียที่เกิดขึ้นหรือปัญหาที่เกิดขึ้น มันจะมีสิ่งดีให้เราได้เรียนรู้ซ่อนอยู่เสมอนะคะ มันจะทำให้คุณได้เห็นหัวใจคนข้างๆ คุณเห็นความรักของคนที่อยู่เคียงข้างคุณด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ สี่ ดาบ เขานิ่งเงียบมากช่วงเนี้ย เขาเริ่มรู้สึกมีความเบื่อๆนิดนึงในความสัมพันธ์ อืม เริ่มเบื่อๆ เริ่มรู้สึกว่า เอาไงต่อ ยังไงต่อดี แต่เขาก็ยังอยากที่จะมีคุณอยู่นะ แอบช็อกเหมือนกัน เขาน่าจะได้รับรู้เหมือนกันนะคะว่าคุณรู้อะไรมา ช็อกเหมือนกันว่าคุณรู้ได้ยังไง แล้วก็ช็อกเหมือนกันที่คุณก็ไม่ได้จะอยู่ให้เขา manipulate คุณไปในระยะยาว ดูเหมือนคุณอาจจะไม่ยอมให้เขามาควบคุมอะไรความคิดของคุณน่ะ อืม ตัวคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้างนะคะ เจ็ดเหรียญ คุณคอยรดน้ำ คุณคอยพรวนดินความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างดี อืม รู้สึกว่าคุณสับสนใน ในความสัมพันธ์นี้ว่า ว่าเขารักเรา มันเป็นความรักหรือมันเป็นความหลง มันคืออะไรกันแน่ คุณรู้สึกว่าคุณรักเขามากๆนะคะ เขาอาจจะเป็นเหมือนโลกทั้งใบของคุณ คุณอยากจะทำทุกอย่างให้กับความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่กลายเป็นว่าคุณก็รับไม่ได้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ไม่มีใครรับได้ค่ะ ไม่มีใครรับได้ แต่อยู่แค่ว่ามันคือสถานะความสัมพันธ์แบบไหน บางคนอาจจะโอเคกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่อาจจะมีตัวเลือก เรามีตัวเลือกได้ เขามีตัวเลือก บางคนอาจจะไม่โอเคในตรงนั้น หรือเขาปกปิดบางสิ่งนี้คือสิ่งที่คุณไม่โอเค ใน ในคำโกหก ในสิ่งที่ปกปิดนั่นเองนะคะ บทสรุปและไพ่แนะนำนะคะ บทสรุปและไพ่แนะนำ แปดไม้เท้า จะได้มีการสื่อสารบางอย่าง ในความเงียบนี้จะมีเกณฑ์การสื่อสารบางอย่างที่มีความจริงบ้าง ไม่จริงบ้าง แต่เป็นสิ่งที่อาจจะทำให้คุณ heartbreak อาจจะเสียใจ แต่เป็นการเสียใจที่เสียใจแล้วจบ เจ็บแต่จบ อืม เจ็บแต่จบนะคะ ไพ่สำหรับนี้ว่าไงบ้าง engagement คุณมองระยะไกลกับคนคนนี้มาก คุณพยายามมองข้อดีของเขา มองเขาในแง่บวก บางคนมองว่าเขาเป็นเนื้อคู่ เป็นเหมือนคู่ของคุณ มองในเรื่องของการแบบคบหากัน หรือบางคนมองไปแล้วว่าความสัมพันธ์นี้คือการคบกัน แต่จริงๆแล้วมัน มันยังไม่ถึงจุดนั้นนะคะ บางคนมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งไปแล้ว แล้วคิดว่านี่คือการคบกันแล้ว แต่มันจะไม่ใช่ มันยังเป็น มันยัง มันยังคลุมเครืออยู่นะคะ บางคนอาจจะตกอยู่ในความสัมพันธ์แบบ friend with benefit โดยที่ไม่ได้เต็มใจและไม่รู้ตัวก็มีนะคะ โอเคค่ะ part ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ค่ะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็ฝั่งคนรักนะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณ สิบดาบ ควีนเหรียญ เจ็ดเหรียญ สี่ดาบ สามดาบ แบกรับความทุกข์อยู่นะคะ ผ่านช่วงเวลาที่ค่อนข้างสาหัสหนักหน่วง พอสมควร ใน ในช่วงต้นไตรมาส สิบเอ็ด สิบสอง ประมาณนี้ แต่คุณก็ยังคงอดทนอยู่ คุณอดทนกัดฟัน ทั้งๆที่หลายๆเรื่องมันช้ำใจนะคะ ช้ำใจ อาจจะทั้งคำพูดหรือการกระทำก็ตาม หรือความรู้สึกที่ถูกเพิกเฉยต่างๆนะคะ ถูกละเลยใดๆ แต่คุณก็ยังคงอดทนอยู่ อืม คุณก็ยังคงเฝ้ามองเขาในความเงียบ ยังคงทำนั่นทำนี่ให้เขาอยู่ ในความนิ่งเงียบ ในความสัมพันธ์ อืม แล้วเหมือนคุณจะรับรู้ได้ว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีการทำอะไรโดยที่เราไม่รู้โดยตรง ก็คือทำอะไรลับหลังเอ่ย ทั้งคำพูดเอ่ย หรือว่าเป็นในเรื่องของบุคคลต่างๆ คุณก็ยังคงอดทนอยู่ ยังคงอดทนอยู่ อืม ฝั่งเขาล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สถานการณ์ความรัก สองเหรียญ เอ้ย สองไม้เท้า สองไม้เท้า อืม แปดถ้วย สองเหรียญ Strength ไม่ค่อยรู้ร้อนรู้หนาวในฝั่งเขาเลยนะ ตัวเขานะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นความรักทางไกลเนี่ย เคลียร์ยากมากๆ ความรักทางไกลเคลียร์ยากมาก แปดถ้วย เห็น เห็นจากหน้าไพ่ไหม เขาหลีกหนีที่จะพูดคุย ถ้าคุณพยายามจะพูดคุยมา เขาอาจจะมีความนิ่ง ตอบโต้ หรือคำพูดบางอย่างที่อาจจะเป็น damage บาดแผลให้กับตัวคุณ นั่นคือทำไมหน้าไพ่ฝั่งคุณถึงเลือกที่จะมองหรือส่องหรือดูหรือดูแล take care เขาแบบเงียบๆ แบบนิ่งๆ อืม เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อไปดี ควรจะปล่อยมือคุณให้ตกเครื่องบินไหม หรือว่าควรจะดึงคุณขึ้นมาไปกับเขาแล้วเราไปกันต่อ บนเครื่องบินอันนี้ เขาก็ยังไม่แน่ใจ เพราะเขาบางทีเขาก็เหมือนอยากจะยอม บางทีเขาก็รู้สึกว่าทำไมต้องยอม เขามีอีโก้สูงมาก เขามีความเป็นแบบ เธอต้องยอมฉันสิ เธอไม่ว่าฉันจะผิดจะถูกไม่รู้ไม่สนไม่แคร์ แต่เธอจะต้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ กับฉัน ไม่ว่าฉันจะทำอะไร ฉันไม่ผิด แต่เธอทำผิดไม่ได้ ไม่ยอม อย่างนั้น อืม นะคะ ในที่นี้ธาตุ ธาตุเหรียญว่ะ ธาตุดิน ธาตุลมค่อนข้างเด่นในตัวเขานะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์นะ มี อ่า กุมภ์เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ของตัวเขานะคะ ทีนี้ขอดูสามใบ สำหรับ สำหรับนี้นะคะ อยากจะบอก หรือไพ่จะสื่ออะไรบ้างกับคนมีคู่ธาตุไฟ สิบเอ็ด ถึงยี่สิบ อือหือ เห็นไหม การทำอะไร ลับหลัง ปกปิด แต่ไม่ยอมรับ แล้วก็จะมาแก๊สไลท์ แก๊สไลท์ก็คือการทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนผิดทั้งๆที่เขาเป็นคนผิด และคุณก็ไม่ได้ผิดหรอก แต่เขาพยายามทำให้คุณน่ะดูเป็นคนผิด และทำให้คุณรู้สึกผิดในการกระทำของตัวเองทั้งๆที่ คุณก็ไม่ได้ผิดที่คุณจะถาม นึกออกไหม มันคือการเรียกว่า gaslighting นะคะ อาจจะมีปากเสียงหรือเขายังคงขุ่นเคืองในตัวคุณอยู่ที่คุณจับได้ หรือคุณรับรู้ หรือคุณถามไถ่เขา สอบปากคำ หรือสอบสวนเขาในเรื่องนี้ เขาดูไม่พึงพอใจ และไม่ว่านะคะ อันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายหรือใดๆจากหน้าไพ่เนี่ย คำพูดในเชิงของความใกล้ชิด ในเชิงของความโรแมนติกมันอาจจะ ไม่ได้ผลสักเท่าไหร่ในช่วงนี้มันมีความเย็นชาเกิดขึ้น มันมีความนิ่งเงียบ แล้วก็กลายเป็น อารมณ์ที่มันร้อนฉ่าง่ายๆในความสัมพันธ์ช่วงนี้หลีกเลี่ยงการปะทะ หลีกเลี่ยงการสื่อสารที่อาจจะก่อให้เกิดแรงปะทะนะคะ โอเคต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคะ หนึ่ง เหรียญ สิบดาบ รู้ รู้ทั้งสิ้นว่ากำลังทำอะไร ให้คุณรู้สึกอย่างไร อืม เขารู้ว่ากำลังทำอะไรให้คุณรู้สึกยังไง แต่เชื่อไหมว่าการกระทำของคุณที่ดูแลเทคแคร์เขาอยู่ห่างๆแบบนิ่งๆแบบไม่ต้องพูดอะไรเยอะอะค่ะ มันจะไปสะกิดต่อมอะไรสักอย่าง หรือเขาอาจจะเจอบางสิ่งบางอย่างในตัวเขาเอง นะคะ เขาจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวคุณ จากเดิมคุณอาจจะถามไถ่ซอกแซกนู่นนั่นนี่นะสมมุติ แต่คุณเลือกที่จะนิ่งแล้วก็ทำดีกับเขาแบบ แบบนิ่งๆเฉยๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะอยากจะแบบอ่อนโยนกับคุณเองอะ บางทีอารมณ์เขา up and down เหมือนกันนะคะ up and down มากๆ เดี๋ยวขึ้นขึ้นลงลง วันหนึ่งอยากจะทำดีก็จะทำดี ซึ่งมีโอกาสที่เขาจะ อยู่ๆก็จะมาพูดดีกับคุณเอง เนื่องสืบเนื่องจากพฤติกรรมของคุณหรือการกระทำของคุณที่เปลี่ยนไป ก็คือคุณเลือกที่จะนิ่งขึ้น แล้วก็ ไม่พูดเยอะ ไม่ถามเยอะ คงทำดีแบบ ทำดี คือไม่ทำให้สถานการณ์มัน มันทำให้เขาสามารถด่าเราได้ว่าเรา ว่าการแก๊สไลท์อะ หากไม่ ไม่สามารถทำให้เรา กลายเป็นคนไม่ดีได้อะ อืม นะคะ การไม่พูดเยอะ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้างคะ The World เก้าถ้วย The Moon High Priestess คุณเลือกที่จะเก็บเงียบในสิ่งที่คุณรู้ค่ะ หรือแม้แต่ความรู้สึกเจ็บปวดของคุณก็ตาม คุณเลือกที่จะเก็บมันเอาไว้ในใจ แล้วก็เลือกที่จะเข้มแข็งอดทนนะ อย่างที่บอกคุณอดทน อดทน อดทนมากๆนะคะ เขายังคงเป็นเหมือนทุกอย่างสำหรับคุณอยู่ แล้วคุณก็ยังมีความเชื่อว่า ความสัมพันธ์เนี้ย มันยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไปต่อได้ ถ้าอดทนแล้ว เรายังคิดว่าวันหนึ่งเขาจะคิดได้ อืม เราเลยเลือกที่จะอดทนต่อไปจากหน้าไพ่นะ บางคนไม่อดทนก็ไม่เป็นไรค่ะ แสดงว่าคลิปนี้ไม่ใช่ของคุณ นะคะ อืม ซึ่งไม่ได้แปลว่าถูกหรือผิดนะ เราพูดกันตามสถานการณ์และบริบทที่ที่ขึ้นมานะคะ โอเค ทีนี้ไปต่อ บทสรุปและไพ่แนะนำ บทสรุปและไพ่แนะนำของคนมีคู่นะคะ หัวร้อนๆเลยช่วงนี้ร้อนๆเลยนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงแรงปะทะ หลีกเลี่ยงในเรื่องของการสื่อสารนะ แล้วก็อย่าได้คาดหวังอะไรมากมายในการ take action เกี่ยวกับตัวเขาในช่วงนี้เขาจะดูเพิกเฉย ตอบช้า ไม่ตอบกลับบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ อย่างที่เข้าใจกัน คือถ้าคุณเลือกที่จะอดทน คุณก็ต้องอดทนจริงๆ หรือถ้าคุณเลือกที่จะไม่อดทนแล้วเลือกตัวเอง มันก็จะเป็นอีกบริบทหนึ่งนะคะ อืม โอเค สำหรับนี้ว่าไงบ้าง ฮันนีมูน ช่วงเวลาหวานๆมันไม่ค่อยได้มี แต่คุณก็พยายามที่จะไม่ให้มันขาดหาย คือคุณก็ยังเป็นฟีลแบบดูแลหรือ take care หรือยังมี สิ่งดีๆที่ยังอยู่ตรงเนี้ยมอบให้กับเขาอยู่ เมื่อเขาทักมาหรืออะไรเขาก็จะได้รับเสมออ่ะ อืม คือคุณจะไม่ ไม่ทำให้ตัวเองเป็นฟีลแบบ ร้อนตามไป หรือว่าเป็นฟีลที่หม่นหมองจนเกินไป คุณก็ยังคงแสดงออกด้วยความรักเช่นเดิม นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ คลิปของชาวธาตุไฟก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ